ทำครึ่งวงกลมทำวงกลม จับไว้จับไว้จับไว้จับเชือก
พี่น้องครับวันนี้มาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้ว แต่เรายังไม่หยุดเราจะเดินวนรอบอนุสาวรีย์ประชาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นจำนวนสามรอบ เพื่อยืน นี่เป็นการแสดงออกของประชาชน ที่มาร่วมกัน และนี่คือการแสดงพลังในการขับไล่ประยุทธ์ ต้องการเห็นสังคมที่มองคนเท่ากันและปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม มิใช่สังคมที่เกิดความเหลื่อมล้ำเช่นนี้ แม้แต่กระทั่งการรักษา หลายคนต้องถูกฆ่าอิสรภาพและฆ่าชีวิตนี้ไปจากการบริหารงานที่ผิดพลาดของประยุทธ์ หลายคนยังนอนรอความตายนอนรอการรักษาอยู่ที่บ้าน ทั้งทั้งที่การดูแลการจัดการต่างๆก็จะเป็นฝ่ายชนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้รับบทลงโทษอย่างสาสม ให้เราทรราชทั้งหลาย ที่ได้ยินที่ได้ฟัง ก็จงหยุด หยุดใช้พูดดูชีวิต สายโลหิต ของพวกเรานั้นแห้งเหือดและโหยหา จงหยุดเถิดวางอาวุธยุทธศาสตรา เพื่อพลิกผืนพระสุธานี้ให้ร่มเย็น ใครกันเล่าเป็นเจ้าฟ้ามหาสมุทร ใช่แสนสุดห่างเหินเกินจะเห็น จะยากดีมีจนหรือทนลำเค็ญแต่พวกเราทั้งสิ้นเป็นเจ้าของฟ้ามหานาที พวกเราทั้งสิ้นนั้นเป็นเจ้าของฟ้ามหานาที ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยสูงสุด
ให้มันมีประชาธิปไตยที่มาเป็นของเรา ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่มาจากทรราช รัฐธรรมนูญที่มาจากประชาธิปไตย
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสเก็ต การปิดตาตีตู การเล่นซักวันนี้เดี๋ยวเราจะมีปาสีใส่หน้าประยุทธ์ด้วย แสดงถึงความโกรธแค้น ในแนวทางที่พวกเราได้ออกมา เพื่อสร้างความหวัง และกดดัน ขับไล่ประยุทธ์ให้มันออกไปในเร็ววัน
ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่มาจากพวกทรราชหรือมาจากไอ้พวกที่มาจากคสช มันรัฐประหารเอารัฐธรรมนูญเราไป เราต้องเปลี่ยนแปลงและแก้ไขสรรสร้างใหม่เพื่อมีรัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน รอบสุดท้ายแล้วครับที่เราจะ
ก่อนชาวบ้านยุคข้าราชการมีแต่สิทธิ์แต่ดีเลยเป็นวิธีอาชีพเสริมนิดหน่อยพอได้คันละสองร้อยห้าร้อยแล้วแต่เจ้าต่อ
ขอบคุณ อันอันนี้เนี่ยนะขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วย ผมไม่แน่ใจผมจะเป็นขวัญกำลังใจให้ใครยังไงแต่ว่าแต่ว่าทุกคนคือขวัญกำลังใจของผมมากกว่าวันนี้ขอบพระคุณทุกคนครับทุกคนคือขวัญกำลังใจของผม มีสื่อบางสื่อ มีหลายบุคคลพยายามจะบอกว่า
โล
ไอ้ลูกนัทมันออกมาเนี่ยแสดงว่ามันตาไม่บอดจริง ลงมาแหกตากูดูก็ได้นะครับล้างมือดีๆแล้วมาแหกตาดู สาเหตุที่ออกมาไม่ใช่ว่าไม่เจ็บปวด ไม่ใช่ว่าไม่บอดจริง แต่กำลังใจมันล้นเหลือและกิจกรรมมันน่ามาจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่คิดว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยการเมืองประวัติศาสตร์ประเทศไทยเนี่ย เคยมีการจัดเล่นสเก็ตบอร์ดกันตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะมันสุดยอดจริงๆตบมือให้พ่อแม่พี่น้องกันหน่อยตบมือให้วัยรุ่นหน่อยฮะ สุดยอดครับวัยรุ่น ผมไม่คิดว่าเคยมีการจัดเตะฟุตบอลกันตรงราชดำเนินด้วยไม่มีใช่ไหมไม่เคยมี ไม่เคยมีตบมือให้วัยรุ่นหน่อยครับกิจกรรมสร้างสรรค์มาก ม็อบไม่จำเป็นต้องมีแต่การประทะม็อบไม่จำเป็นต้องมีแต่การด่าว่ากันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่รัฐเรามารวมตัวกันทำเรื่องสร้างสรรค์ก็ได้ทุกคนก็ใส่แมสทุกคนก็ป้องกันตัวเองอย่างดีนะครับ ก็วัยรุ่นมันเลือดมันพลุกพล่านมันต้องการการออกกำลังกาย มันต้องการการแสดงออก แล้วภาครัฐทำอะไรอยู่ครับเอาวัคซีนจีนที่ไม่มีคุณภาพมาฉีดให้วัยรุ่นวัยรุ่นยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำวันๆเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาทำอะไรครับให้เขานั่งด่ารัฐบาลใน Facebook แล้วก็ไปไล่จับเขาฮะ มันไม่ใช่ นะครับ สิทธิขั้นพื้นฐานก็ต้องมีวัคซีนมีคุณภาพก็รีบเอาเข้ามาวัยรุ่นจะได้ไปทำอะไรไร้อาจะได้ไปทำอะไรที่มีสาระนะครับจะได้แสดงออกจะได้เอาพลังงานออกไปใช้ทำอะไรที่เป็นสาระ อ่ะมีอะไรมีอะไรใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นครับก็ ปล่อยปล่อยเจ้าหน้าที่เขาเดินไปเขาทำงานถ้าไม่มีอะไรหิวข้าวก็มาเบิกข้าวที่ผมนะข่าวว่ายังไม่ได้เบี้ยเลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยจะจัดม็อบทวงเบี้ยเลี้ยงให้คอฝอคอยดู เอาเบี้ยเลี้ยงให้คอฝอเอาเบี้ยเลี้ยงให้คอฝออย่าทำงานไม่ได้ตังค์มีที่ไหนครับพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้เขาเรียกแรงงานทาสเขายกเลิกไปนานแล้ว นะครับ ถ้าต้องพูดถึงความบริหารผิดพลาดความไม่ดีระยำตำบอลของรัฐบาลมันมีเยอะแยะมากมายวันนี้พูดไม่จบเดี๋ยวจะเสียเวลาทำกิจกรรมกันเปล่าๆเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมอดใจไม่ไหวจริงๆคือจริงๆวันนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้มาจากใครเลยนะครับทั้งทีมงานทั้งแพทย์ทั้งใครเลยไม่ได้อนุญาตให้มาแต่ก็อดไม่ไหวนะครับด้วยความที่ใจก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะกิจกรรม <laughs> กิจกรรมมันน่ามาจริงๆคือมึงมึงชวนกูมากีฬาสีแบบนี้กูไม่มาไม่ได้พูดตรงๆนะฮะแล้วก็บังเอิญมีประชุมอยู่แถวนี้พอดีมีประชุมแถวนี้นะครับเรื่องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยงานงานศิลปะทั่วไปเลยต้องเอากล้องมาอะไรเลยต้องแต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยเลยใส่สูทมานะครับไม่มีใครใครใครอย่าคิดใครอย่าไปคิดเยอะนะฮะใครใครใครอย่าไปคิดเยอะคิดไม่ดีไม่เอานะอ่าก็โอเคมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอดูกิจกรรมผมชื่นชอบสเก็ตบอร์ดมากเล่นเล่นเองไม่ค่อยถนัดนะแต่ว่าแต่ว่าตอนเด็กๆชอบมากก็วันก่อนเห็นรูปที่เตะ kickflip กันตรงนี้นี่สุดยอดมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้กำลังใจให้กำลังใจทีม มีมีชื่อทีมยังว่าเตะเตะบอลทีมทีมใครแข่งกับใคร ครับแข่งกับใคร โอเคก็ให้กำลังใจนะครับทีมประชาชนแข่งกับทรราชวันนี้ใครพนันข้างทรราชก็เจอกูนะครับอาเจอกัน การพนันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะวันนี้อย่าพนันข้างทรราชประชาชนชนะแน่นอนเผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
นี่นะครับ ศักดินา ประชาธิปไตย ศักดินา ประชาธิปไตย ศักดินา ประชาธิปไตย ประยุทธ์ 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 ทรราช ขอบคุณมากครับ ก็เริ่มต้นนะครับกับการเปิดกิจกรรมนะครับ กีฬาสีประชาชนปะทะทรราชนะครับ ก็ขอส่ง ไมค์นะครับให้กับพิธีกร
เหมือนกันหมดเลย เรามาตรงนี้ เราแค่อยากให้พี่ๆน้องๆรู้ว่า คนที่เขาเติบโตได้ทางด่วนครับ อุปกรณ์ ไม่มีเลย รัฐบาลไม่เคยให้ความ
ถึงสามสองหนึ่งสู้ด้วยเสรีภาพความคิดไม่ใช่ความคิดที่ต้องโดนจับ บุกล้อมหน้าบ้านจับกูแล้วมาแจ้งยุยงปลุก
เบี้ยภาษีไม่ใช่ของเหี้ยใช้ทรัพย์สินส่วนของมึงแล้วอยากจะมีอีกกี่เมียก็เรื่องของมึงตามสบายแต่อย่าเอาเงินกูไปละลายพวกนี้พวกมึงจะตกเป็นควายทั้งครอบครัวทั้งหญิงทั้งชาย
ก็ไม่เท่ากูฟูมึงว่ากูเป็นศัตรู พวกกูเลยลุกขึ้นมาสู้ รัฐประหารเจอกูถ้าไม่เชื่อก็ลองดู
สิบร้อยหมื่นแสนคณะราษฎรให้สุดแขนปล่อยเพื่อนกูไอ้เหี้ยกูจะไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำภาษีกูมึงถลุงอยู่วันวันเสือเอาแต่นอนเด้ามึงจะเป็นสื่อ
ว่าไงพวกเบี้ยกูเนี่ยไอโอ อยู่ในวงไพ่กูมีแต่บายโอ พอกูบอกเก้าแต่กูไม่บอกตลอดกูเลยให้พระพระพระไม่เข้ามาโกงนะพ่อเข้าไปดูที่พรฮับพรฮับกี่คนที่กูเอาลงนับลงนับ
การต่อสู้มันทำให้พวกเราเห็นคุณค่าของความเป็นคนใช่ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องจำนวนคนมันเกี่ยวกับเรื่องจำนวนของใจ
ขอเสียงปรบมือกับพี่น้องสเก็ตสับนะครับ อ่าถ้า เช็คโอเค
ชพันธมิตรหรือกปปส กลับต้องคดีโทษมากมายนะคะทั้งทั้งที่ไม่ใช่ผู้กระทำให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตายนำหลักความเป็นธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านนะคะและความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์มาใช้ในการแก้ปัญหา ความขัดแย้งทางการเมืองของคนในชาติแต่กลับใช้กฎหมายพิเศษนะคะ ถูกออกคำสั่งนะคะเรียกให้ไปรายงานตัว หลายคนเลือกที่จะลี้ภัยในประเทศเพื่อนบ้านและเคลื่อนไหวทางการเมืองบนโลกออนไลน์นะคะ
เช็คโอเค เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ